สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆและคุณผู้ชมที่รักทุกท่านนะคะ
ค่ะเพื่อนๆคะเดี๋ยวบีจะบอกนะคะว่าวิธีที่ทำให้หมูที่เราซื้อมานะคะ เวลาเราจะทานเนาะ เราจะได้หยิบออกมาทานง่ายๆ อันนี้หมูที่บีซื้อมาก็จะเป็นถุงแบบนี้ใช่ไหมคะบีก็จะเอาออกค่ะ บีจะแกะออกแกะหมูออกจากถุงที่มาแพ็คมาจากห้างเนาะแล้วเราก็จะใช้ถุงนี้ค่ะคุณผู้ชม ถุงที่เราซื้อมาไว้นะคะ อ่า ขนาดเท่าไหร่ก็ว่าไปเนาะบีจะแพ็คออกนะคะเพื่อนๆบีจะแพ็คออก เดี๋ยวบีจะทำให้ดูนะคะ นี่ค่ะพอบีใส่เสร็จแล้วบีก็จะทำแบบนี้ค่ะกด กดให้แบนๆนะคะแล้วบีก็จะวางไว้ วางไว้แบบนี้ค่ะคุณผู้ชม วางไว้แบบนี้ก่อน พอทำเสร็จแล้วแต่ละอย่างอันนี้คือแบบหมูเนาะหมูสามชั้นสไลด์เนาะ อย่างเนี้ยที่บีทำเสร็จแล้วก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆ อันนี้เป็นหมูสับเนาะเห็นไหม เราจะแพ็คเป็นถุงแบบนี้ แล้วก็กดลงสักนิดนึงให้เขาแบนๆเพื่อที่เราจะได้ไม่ เปลืองที่ใส่ตู้เย็นเนาะช่องฟิต อันนี้คือหมูสับ ส่วนอันนี้คือหมูหมูชิ้นแบบนี้ค่ะเห็นไหมเนี่ย หมูสไลด์อย่างเงี้ย เราแพ็คไว้พอกินพอทอดของเราครั้งหนึ่งนะคะเพื่อนๆเวลาเราใส่ช่องฟิตแบบนี้เขาจะแข็งใช่ไหมกะว่าเราจะกินเราก็เอาออกมา ชิ้นหนึ่งถุงหนึ่งสองถุงอย่างเงี้ยค่ะ แต่พอที่เราจะกินนะคะอันนี้เป็นการ ทำให้เรานะคะ ไม่ ไม่ต้องไปแบ่งแบ่งแบ่งทีละถุงเราสะดวกด้วยแล้วก็หมู เราไม่เสียด้วยนะคะอันที่อยู่ในช่องฟิตก็ช่องฟิตอันที่แบ่งออกมาก็คือแบ่งออกมาบีจะทำแบบนี้ค่ะที่เพื่อนบอกว่าทำไมบีบซื้อหมูซื้อมาทีละเยอะๆแล้วบีทำยังไง บีบกินหมดเหรออะไรเงี้ยนี่ค่ะจะทำไว้เป็นแพ็คแบบนี้นะคะแล้วก็ใช้ถุงนะคะถุงใหม่ๆที่เราซื้อมาเนี่ยค่ะ เนี่ย บีจะมีถุงกับข้าวแบบนี้ติดไว้ที่บ้านตลอดนะคะเพราะว่าเวลากับข้าวเหลือบีจะใส่ถุงแบบนี้มันจะง่าย นี่ค่ะก็จะแพ็คแบบนี้ค่ะ ถุงที่ซื้อมาจากห้างแบบนี้ก็เราก็ทิ้งได้เลย ใส่ช่องฟิตไว้แบบนี้ค่ะ นี่ค่ะคือการเก็บ หมูของบีดนะคะบีจะเก็บแบบนี้ แล้วเวลาทานก็จะดึงออกมาทีละอันแล้วก็มาทำมาปรุงเป็นอาหารอย่างเงี้ยค่ะประกอบอาหาร เมนูอะไรก็ว่าไปเนาะ ประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆค่ะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะวิธีเก็บหมูของบีดเนาะ บ๊ายบายค่ะเพื่อนๆค่ะขอบคุณที่รับชมนะคะ Thank you everyone and my friends for watching my channel ขอบคุณนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ